สวัสดีครับกิติครับวันนี้กิติมาโครงการรับสร้างบ้านของสุวรรณค้าไม้เจปีดบ้านนอกดาวรับทำซุ้มกาแฟศาลานั่งเล่นครับแนะนำแบบบ้านอีกหลังหนึ่งของเจปีดนะครับก็คือ บ้านทรงโมเดิร์นนั่นอยู่ฝั่งนู้นครับท่านผู้ชมทรงโมเดิร์นเดี๋ยวเราไปดูบ้านทรงโมเดิร์นพร้อมกันเลยครับ ไปเลยครับท่านผู้ชม ครับนี่คือบ้านทรงโมเดิร์นสไตล์นครสวรรค์ครับของสุวรรณค้าไม้หรือว่าเจปีดนะครับ อ่ะผมอธิบายไกลๆนิดหนึ่งฮะท่านผู้ชมดูแบบไกลๆนะครับ อ่า บ้านทรงโมเดิร์นหลังนี้นะครับ โอ้โหท่านผู้ชมดูนะครับ ทำแบบนี้เลยครับด้านหน้า มีศาลายื่นออกไปนอกตัวบ้าน สองเมตรคูณสอง ยี่สิบคูณสองเมตรยี่สิบลูกเล่นโอ้โหนี่ดูศาลาก่อน ศาลาหลังคาเป็นทรงโมเดิร์นเลยนะ <laughs> ทรงโมเดิร์นเลยนะอาศาลาดูศาลา ทรงโมเดิร์นซ้อนสองชั้นเลย นะนี่คือลูกเล่นเดี๋ยวเราไปดูอีกทีนึงด้านใน เรามาดูด้านตัวหน้าตัวบ้าน บ้านหลังนี้สูงประมาณหนึ่งหนึ่งเมตรยี่สิบ นะประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบประมาณนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าสูงต่ำยกได้ตามต้องการ ทรงโมเดิร์น มีเสาซุ้มศาลาสองเสาด้านเออซุ้มหน้าบ้านสองเสาด้านหน้ายื่นออกมา เสาหน้าหกครับผม เสาหน้าหกด้านหน้าทำเป็นระเบียงเชื่อมติดกับ ศาลาครับท่านผู้ชม อ่านี่คือตรงโมเดิร์นนะหลังคามุงด้วยกระเบื้องรอนคู่ นะกระเบื้องรอนคู่นะท่านผู้ชมดูตี เขาเรียกตีกันศาสตร์ออกมา ทำลูกเล่นไงฮะนี่หาหาเรื่องทำลูกเล่นจริงๆโอ้โห นะ มาดูคานด้วยเส คานเนี่ยเป็นไม้สองแปด รุ่นเดียวยาวเลย ครับผมเสา มาดูเสาเสาหน้าหก ลูกเล่นการวางรอดก็ประมาณสี่สิบ สามสิบห้าเซนสี่สิบเซนตรงนี้ท่านผู้ชมไม่คลาดเคลื่อนเพราะถ้าวางห่างกว่านี้เป็นไปไม่ได้นะครับวางแบบนี้ถือว่าไม่แข็งแรงต้องสี่สิบ สี่สิบใช้ได้ถ้าสามารถดีแต่ประมาณสี่สิบผมดูแล้วประมาณสี่สิบแต่ช่วงหลังเนี่ยสามห้าสามสิบ ช่วงหน้าตรงระเบียงประมาณสี่สิบ เขาเขาวางไม่เท่ากัน โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนอื่นของ อ่าบ้านทรงโมเดิร์นหลังนี้ครับ ลักษณะของอ่า ตรง ระเบียงนั่งเล่นก็โอ้โหนี่เล่นลูกนี้เลยแกะแกะลายออกมาโค้งสวยงามนั่น หาเรื่องทำแบบละเอียดจริงๆครับท่านผู้ชม ฝาบ้านเป็นการตีแบบทับอ่าเป็นข้าวเขาเรียกอะไรฮะข้าวหลังลิ้น แต่ว่าเล่นลูกเล่นนะท่านผู้ชมนี่ก็เรียกลูกเล่น อ่าลางลิ้นแต่ว่าทำแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็มีลูกเล่นอีกทอดหนึ่งนะ แผ่นนี้ก็แผ่นนี้อยู่แค่นี้ครับแต่ตัวนี้ก็แกะลายเป็นรูปมนกลมไอ้เป็นลวดลายสวยงามฮะลางลิ้นเหมือนกันบางใบอะ แต่ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน อ่า รางลิ้นนี่ตีแบบแนวนอน นี่เสาเสาก็ช่วงด้านหลัง สูงประมาณหนึ่งเมตรอ่า ประมาณหนึ่งเมตร ไม่ถึงประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบหนึ่งเมตรสามสิบอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชม คือก็หนุนไม้ไว้ด้วยว่าดูว่าสูง ข้างหลังครับ นี่ยังไม่เลยลงสีนะหลังนี้ยังไม่ลงสีตามหัวมุมของตัวบ้านน่ะ เพื่อนๆเห็นนะก็ปิดมอบอย่างดีแล้วแกะลายด้วยไอ้ตัวปิดนะปิดมอบก็ได้ กรุเก้ากรุนะเนี่ยสองแปดเต็มเลยคาน ดุนเดียวยาว ประกบด้วยนะท่านผู้ชมประกบนะเนี่ยดูประกบสองตัวเลยนึกไปนู่นเลยแล้วร้อยน็อตอย่างดีเลยฮะแข็งแรงทนทานแน่นอน อ่าอันนี้สบายใจได้เลยฮะทำแบบแข็งแรงทนทานและสวยงามด้วยทรงโมเดิร์นยกสูงครับท่านผู้ชมนี่ลักษณะลักษณะนะครับ ตามแบบสองชั้นเลยตรงนี้ชั้นห้อยมาชั้นหนึ่งอันนี้ก็อีกชั้นหนึ่งปกติเขาชั้นเดียว ทีเดียวออกมาแต่นี่ก็ทำยื่นออกมาข้างหลัง เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดด้านในดีกว่าครับท่านผู้ชม ตรงซุ้มนะลูกเล่นโอ้โหจัดจ้านเลยนี่ผมดูส่องจากข้างๆนะนี่ดูฮะ ทำเป็นหลุมแล้วก็ไฟไปไฟมาหยึกหยักไปหยึกหยักมาโอ้โหสุดยอดจริงๆนะสวยงามสวยงามสวยงามสวยดี ครับผมเดี๋ยวเราไป ดูด้านใน ซุ้มบันไดทางขึ้นนะครับ โอ้โหใหญ่ อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างในฮะดูฮะ ประตูกันน้องหมา ขึ้นมาถึงก็นี่ฮะมีราวจับ จับซ้ายขวาเลยบันทางขึ้นบันไดนะฮะ ขึ้นมาถึงบันไดตรงนี้ก็กว้างประมาณเมตรยี่สิบเข้ามาถึงก็เจอเลยครับ ถ้าเกิดตรงห้องก็มองไปทางด้านซ้ายก็เป็นซุ้มศาลา มีตัวเชื่อมอยู่ประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบแล้วไปตรงตรงศาลาก็ประมาณสองเมตรยี่สิบ นะฮะมีตัวนั่งม้านั่งอยู่เป็นรูปตัวยู หน้าข้าง ก็เรียกด้านข้างด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ด้าน ซ้ายสุดทางนั้นก็เป็นทางเข้า นะซุ้มศาลา ผมให้ดูศาลาก่อนเลยไหนๆก็พูดถึงศาลาแล้ว นี่คือตัวเชื่อมระหว่างทรงวะตัวบ้านกับ ซุ้มศาลาซึ่งติดกัน อ่าเพื่อนๆดูนะครับนี่ผมให้ดูข้างบนแล้ว ลักษณะการทำลูกเล่น นี่อย่างนี้เลยครับท่านผู้ชม ตามเสาอะไรก็ปิดปิดกรุปิด เล่นลวดลายอีกทีหนึ่ง คว้าไปดานหนึ่งหลุมสี่เหลี่ยมลึกนิด แล้วก็ทำเป็นลูกเล่นหลากหลายตามเพื่อนๆเห็นนะผมไม่รู้จะพูดว่าไง นะโอเคครับถือว่าสวยครับเดี๋ยวเรา ผมจะให้ไปดูนี่นะดูฝั่งนี้เลยครับจริงๆแล้วต้องดูระเบียงก่อนแต่เมื่อเจอศาลาแล้วก็โอเคไม่เป็นไร ศาลาก็คือกว้าง หกเมตรครับ แล้วก็คูณสามเมตรใหญ่ ใช้ไม้แผ่นเดียวแต่ว่าสีนี่ก็ยังไม่ลงนะท่านผู้ชมหลังนี้นะ ยังไม่ได้ลงสีนะฮะ ทรง โมเดิร์น นะ เพื่อนๆคงเห็นนะครับ ก็คือระเบียงสามเมตรคูณหกเมตร นี่บรรยากาศหน้าบ้าน เดี๋ยวผมให้ดูฝ้าเพดานนิดหนึ่งฮะฝ้าเพดานตีแบบลักษณะแนวเรียบนะครับ แนวเรียบเข้าแบบบังใบ หัวมุม ระเบียงก็มีด้านหน้าสามเมตรนี่ สามเมตร ด้านข้างอีกสามเมตรอ่าผมจะซูมไปตรงศาลานะครับ นู่นฮะ จากที่ผมนั่งระเบียงนั่งฝั่งนี้นะฮะไปถึงตรงนั้น ลูกกรงตรงนั้นนะเพื่อนๆเห็นนะตรงหัวมุมบ้านอ่ะ หกเมตร แล้วไปตรงนู้นอีก ประมาณ อ่าตรงนั้นระเบียงเออไอ้ซุ้มศาลาก็สองเมตรยี่สิบ ตรงนั้นก็ประมาณหนึ่งเมตรกว่าๆ ประมาณนั้นนะครับโอเคครับหมายถึงว่าตัวเชื่อมกับศาลา ลักษณะก็โอ้โหหลังใหญ่ฮะหลังใหญ่ ทีนี้เรามาซูมดูหน้าบ้านครับหน้าบ้านมี ห้องนอนครับมีห้องนอนทั้งหมด สองห้องนอนนี่ สองห้องนอนนะครับ ผมขอเข้าห้องนอนห้องนี้ก่อนมาดูลูกเล่นตรงห้องนอนลูกเล่นมีอะไรบ้างครับลูกเล่นก็มีหน้าต่าง สองสองบานบานละช่องเนี้ย บานละช่องบานเป็นบานทรง เปิดออกมาเปิดออกมามีกระจกอยู่ช่วงบนสามช่อง ช่องสองข้างแล้วก็มีลูกฟักอยู่ ช่องหนึ่ง สองสองข้างมาดูครับประตูประตูก็ลูกเล่นด้วยกระจกครับ คือบ้านหลังนี้ยังไม่ลงสีอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะท่านผู้ชม นี่เข้ามาในตัวห้องนะครับลองดูนะห้องสามเมตรคูณสามเมตร อ่าปูด้วยไม้แผ่นใหญ่ นะปูด้วยไม้แผ่นใหญ่ยังไม่ลงสีข้างล่างตีแนวตั้งนะก้าวบางใบแนวตั้งพอขึ้นมาประมาณสัก อ่า ห้าสิบเซนก็กลายเป็น ตีแนวนอนขวาบางใบเหมือนกันครับนี่ฮะท่านผู้ชมดูยังไม่ได้ลงสีฮะท่านผู้ชม นี่ฮะภายในบริเวณของตัวห้องนะ โอเคครับหน้าต่างก็ปิดเปิด มีหนึ่งสองสามสามช่องบานใหญ่นะบานใหญ่แล้วก็ลึก ประมาณสองเมตร นะจากตรงนี้สองเมตรได้ อ่าของหน้าต่างนะครับแล้วก็มีนี่ฮะ บรรยากาศภายในห้องฮะอาจจะมืดนิดหนึ่งเอาดูฝ้าเพดานก่อน การตีฝ้าเพดานก็ข้าวบางใบกรอบนอกนะฮะกรอบนอก กรอบนอกก็ประมาณอ่า สักประมาณหกสิบเซนเจ็ดสิบเซนอยู่กรอบนอกแล้วก็ลึกทำเป็นหลุมฮะ ก็ข้าวบางใบเหมือนกันนะ แต่ว่าจะตีแบบใยแมงมุมก็ไม่ได้ตีฮะเอาไม้มากั้นอีกทีอ่ะไม้คิ้ว ตัวแกะสลักมากั้นเป็นรูปตัวคูณนะอ่านะลูกเล่นของเขาอ่ะท่านผู้ชมก็สไตล์นครสวรรค์นะครับคุณชื่นชอบจังหวัดไหนที่กิติไปก็ชอบก็ดู นะเป็นตัวประการประกอบในการซื้อบ้านนอกดาว นะเฮินเดี๋ยวนี้นะครับถ้าจะสร้างบ้านราคาเป็นล้านก็ก็ลองดูมาซื้อบ้านไม้นะ ชั่วอายุเราก็โอเคแล้วครับนี่คือประตู เป็นห้องนอน หรือจะทำเป็นห้องครัว ห้องครัวครับท่านผู้ชมสรุป ห้องนี้คือห้องครัวนะผมพูดผิดนะห้องนี้คือห้องครัวนะครับสามเมตรคูณอ่าสี่เมตร นะสี่เมตร สามเมตรคือสี่เมตรไปถึงมุมห้องน้ำแต่ว่าตรงหน้าห้องน้ำก็ไปถึงนู่นก็คือหกเมตร ตรงนั้นก็คือ อ่าประมาณ เมตรห้าสิบตรงหน้าห้องน้ำนะแต่ว่าถ้าไปถึงมุมนู้นก็ประมาณหกเมตรนั่นแหละห้องห้องครัว นะคุณจะทำเป็นห้องครัว ห้องครัวมีห้องน้ำในตัวนะโอเคนะครับแล้วดูขวาอ่าขวาบ้านตีแบบแนวตั้งประมาณสักหกสิบเซนที่เหลือก็ขึ้นมาขอบหน้าต่างขึ้นมาด้านบนวงกบเนี่ยเพราะเป็นแนวนอน นะฮะนี่คือการทำบ้านทรงโมเดิร์นหลังนี้ซึ่งหาดูยากเหมือนกันเนาะไม่มีใครทำหน้าต่างมีล้อมรอบตัวบ้าน ตัวห้องนะพูดผิด โอเคครับแล้วก็ฝาระหว่างกั้นก็ใช้ไม้แผ่นใหญ่กั้นห้องกว้างตั้งหน้า นะครับก้าวแบบบางใบอะ ฝ้าเพดานนะเพื่อนๆดู โอ้โหผมไม่ดูนะฮะ นี่ ก็ทำอย่างดีเลยอ่ะเก็บกรุเรียบร้อยเลย นะโอเคอ้าวผมจะซูมไปฝั่งโน้นอีกทีหนึ่ง ตามมุมบ้านสียังไม่ได้ลงนะท่านผู้ชมนี่คือสีธรรมชาติอยู่ นะแบบธรรมชาติอยู่บ้านทรงโมเดิร์นหลังนี้นะครับ โอเคครับอ่ะพอประมาณ นะมาดูครับ ห้องนี้นะเข้าไปมีห้องน้ำห้องน้ำนี่คือสองเมตรคูณเมตร อ่าเมตรห้าสิบคูณสองเมตรโอ้โหนี่ท่านผู้ชม ด้านล่างก็ติดอ่าไม่ใช่ปูไว้เดี๋ยวก็แปะกระเบื้องอีกทีหนึ่งปูกระเบื้องหน้าแล้วก็ช่วงบนก็จะเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมไม้แบบก้าวแบบบางใบช่วงบนนะเวลาอาบน้ำก็จะได้ไม่โดนไม้เพราะเขาต้องวางว่าอยู่ระดับประมาณเมตรอ่าเมตรยี่สิบเมตรสามสิบสูงขึ้นไปนะนี่คือลักษณะการทำมีช่องระบายอากาศสองช่องมีฝ้าเพดานยังไม่ลงสีถ้าลงสีจะสวยโอเคครับหนึ่งห้องน้ำครับเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งฮะท่านผู้ชม นี่ฮะ ระเบียงบอกแล้วว่าแล้วบ้านหลังนี้มีสองห้องนอนฝั่งนี้ห้องหนึ่งฝั่งนี้ห้องหนึ่ง แต่ถ้าว่าคุณอยู่แบบครอบครัวสองคน ก็ทำเป็นห้องนอนละห้องห้องรับแขกละห้องแต่จริงๆห้องรับแขกรับแขกน่าจะนั่งระเบียงก็ได้แล้วศาลาก็มี นี่คือห้องนอนสามคูณสามเมตร นะครับ นี่สามคูณสามเมตร ก็ลักษณะภายในห้องก็อย่างที่ผ่านมาผ่านตามาเมื่อกี้ฮะลูกเล่นกระจก หน้าต่างเล่นด้วยกระจก นะช่วงเยอะ แล้วก็ขวากั้นห้องฝั่งนู้นก็กับกั้นห้องฝั่งนู้นก็คือตีแบบบางใบฮะท่านผู้ชม นี่ ดูฝ้าเพดานนะฮะดูไฟฝ้าเพดานนะประมาณตรงนี้ประมาณเจ็ดสิบเซนอ่าหกสิบเซน อ่าก็อยู่กรอบนอกแนวเรียบแล้วก็ทำเป็นหลุมลงไปเนี่ยเล่นลูกเล่นนะ หลุมเป็นรูปสี่เหลี่ยมแต่ว่าไม่เหมือนเจ้าเจ้าอื่นนะ นะการตีฝ้าเพดานไม่เหมือนเจ้าอื่นคล้ายกันก็คือสี่เหลี่ยมเหมือนกันแต่ว่าเนี่ยตรงกลางอ่ะอ่าเราจะเห็นบางทีก็เห็นใยแมงมุมแต่นี่ตีเป็นแบบหุกขวางเลยเป็นคิ้วออกมา โอเคครับนี่คือภาพภายในห้องนอนห้องที่สองแต่ว่ามีประตูนี่พิสูจน์เลยคือประตูอะไรฮะ อ๋อเปิดไปห้องครัวแล้วเข้าไปห้องน้ำนะก็ห้องที่เรามาเมื่อกี้ท่านผู้ชม โอเคครับไปดูภาพรวมด้านนอกครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมบ้านทรงโมเดิร์น ยกสูงประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบนะการเคลื่อนก็ไม่มากนะผมสรุปให้ฟังครับบ้านหลังนี้มีหนึ่งระเบียงขนาดใหญ่ สามเมตรคูณ หกเมตร มีห้องนอนสองห้องนอนสามเมตรคูณสามเมตรมีห้องครัวสามเมตรคูณสี่เมตรแต่ตรงหน้าปัก ห้องน้ำก็ประมาณลึกประมาณอีกสองเมตรสรุป หนึ่งห้องครัว แล้วก็หนึ่งห้องน้ำ สองเมตรคูณเมตรห้าสิบก็ถือว่าโอ้โหใหญ่ ไม่ใหญ่มากนะโอเคครับ ชอบวิดีโอชุดนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สั่นกระดิ่งอยากซื้อบ้านก็โทรหาเจปิดในจังหวัดนครสวรรค์ชอบสไตล์นครสวรรค์ก็ซื้อของนครสวรรค์ก็ถือว่าสวย นะ มาไม่ยากเลยถ้ามาบอกเส้นทางนิดหนึ่งก็ถ้ามาก็มาตามถนนสายเอเชียวิ่งจาก ทางเข้ามาจากกรุงเทพเข้านครสวรรค์นะ นะก่อนจะถึง ด่านของ กรมทางหลวง เขาเขียว มองซ้ายมือ ก่อนจะถึงค่ายทหารชีวประวัติประมาณสามกิโลนะ โครงการเจปิด สุวรรณค้าไม้ บ้านนอกดาวนะโอเคครับอย่าลืมดูแล้วช่วยกดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่งให้กิติด้วยจะได้มีพลังในการไปหาบ้านมาให้เพื่อนๆไว้เป็นทางเลือก กดติดตามไว้เพราะเวลาผมลงบ้านอ่ะมันจะไปแจ้งเตือนให้คุณรู้ว่าตอนนี้กิติไปถ่ายบ้านที่ไหนมา ให้เป็นทางเลือกครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปวิดีโอจนจบ สวัสดีครับ